สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่บ้าน รุ่นใหม่ของโครงการกาญจน์สิรินะคะ บ้านนอร์ดิกนะคะมินิมอลก็จะเป็นสไตล์ที่ถูกใจกับคนรุ่นใหม่นะคะ ฟังก์ชันตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เชิญเข้ามาชมกันค่ะ บ้านหลังนี้เราออกแบบให้เป็นอารมณ์สไตล์นอร์ดิกนะคะ ใกล้ชิดธรรมชาติ เริ่มจากตรงประตูนะคะ ประตูของเราจะเป็นไซส์พิเศษค่ะ สูงสองเมตรยี่สิบนะคะ เป็นประตูฮวงจุ้ยค่ะ อยู่แล้วรวยค่ะ นะคะทำให้อารมณ์แบบว่าดูโปร่งขึ้นนะคะ มีช่องแสงสาดเข้ามา ในขณะเดียวกันห้องรับแขกจะเป็นห้องโถงนะคะ สูงถึงสามเมตรแปดสิบนะคะ คือสูงมากเลย ให้อารมณ์โปร่งสบายแล้วก็ไม่ร้อนนะคะ ในนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกขนาดใหญ่นะคะ ก็จะเห็นเลยว่ากว้างขวางมากๆ ได้ทั้งชุดโซฟา และอาจจะเป็นมุมที่นั่งทำงานมุมเล็กๆก็ได้นะคะ ขณะเดียวกันก็จะมองเห็นตรงบริเวณโรงรถด้วยเวลาแขกไปใครมาหรือใครเข้ามาจอดรถที่บ้านเรา ญาติมาเยี่ยมเรานะคะ เราเป็นบ้านในพื้นที่เนื้อที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตารางเมตรนะคะ ห้องนี้พามาชมห้องนอนหนึ่งนะคะ เป็นห้องนอนใหญ่นะคะของบ้าน ก็อยู่ที่ สี่ เมตรนะคะ คูณ สามเมตรแปดสิบ ห้องนอนกว้างขวางเลยค่ะ แล้วก็ สามารถดัดแปลงได้ จะให้เป็นห้องน้ำในห้องนอน หรือจะเอาห้องน้ำมาเป็นห้องรวมก็ได้นะคะ เราจัดให้ตามที่ลูกค้าอยากได้ค่ะ นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ ก็จะใช้สุขภัณฑ์คอตโต้นะคะ ให้อารมณ์ความรู้สึกว่า โอ้โห ขาวขาวอวบๆนะคะ นี่คืออารมณ์ของนอร์ดิกค่ะ หน้าต่างทรงกลมนะคะ แล้วก็จัดชุด ช่องที่จะวางอุปกรณ์นะของใช้ในห้องน้ำ แชมพูสบู่ สิ่งต่างๆที่เป็นของใช้ส่วนตัวนะคะ ไม่ต้องไปติดเชลฟ์แล้วค่ะ นะคะ หน้าต่างบานใหญ่ ถ่ายเทสะดวก จะสังเกตได้ว่าประตูเราใช้เป็นประตู ยู พี วี ซี ทุกบานเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นประตูที่กันน้ำกันปลวกแล้วก็ไม่บิดงอ ใช้น้ำชุบเช็ดได้นะคะ นั้นประตูนี้จะทนทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็ลูกบิดเป็นโซลิดนะคะ เป็นลูกบิดแบบกั้นโยกนะคะ เป็นลูกบิดที่แข็งแรงมากๆนะคะ สเปคสูง ห้องนอนที่สองค่ะ นะคะ เราใช้ประตู ยู พี วี ซี ลายไม้ค่ะ คุมโทนเป็นอารมณ์ของนอร์ดิกนะคะ ด้านในก็จะเป็นห้องนอน สามจุดเจ็ด เมตร คูณ สี่ เมตรค่ะ ห้องนอนที่สองยังคงเป็นห้องนอนใหญ่เหมือนเดิมนะคะ ใส่เตียงหกฟุตได้สบายๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีชุดตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งใส่ได้เต็มที่เลยค่ะ เตรียมไว้ให้พร้อมแล้ว หน้าต่างใหญ่ๆ บานโตๆนะคะ ชมวิวสวยๆนะคะ เราไปดูห้องนอนสามกันค่ะ ห้องนอนสามนะคะ จะสามารถดัดแปลงได้คือระหว่างห้องนอนกับห้องครัวนะคะเราตามใจลูกค้าบางท่านอาจจะอยากได้ห้องครัวซึ่งเราเตรียมไว้ใหญ่มากๆเลยนะคะไปเป็นห้องนอนใหญ่ก็ได้นะคะเรามาชมพื้นที่ห้องกลางก่อนนะคะซึ่งเดิมจะเป็นห้องนอนนะคะแต่ลูกค้าของเราท่านหนึ่งบอกว่าเราเขาต้องการดัดแปลงห้องนี้ไปเป็นห้องครัวทำได้เช่นกันค่ะ พื้นที่นะคะ สามจุดแปด เมตรคูณสี่เมตรค่ะ จะเป็นห้องนอนก็ใหญ่จะเป็นห้องครัวก็กว้างค่ะ นะคะ สบายๆเลย กระเบื้องที่นี่จะเป็นกระเบื้องคุมโทนลายไม้สีเบจอ่อนๆนะคะจะเป็นอารมณ์นอร์ดิกจริงๆจัดเฟอร์นิเจอร์ลงแล้วสวยมากๆเลยค่ะมาดูห้องนอนที่สี่หรือเอาเป็นห้องที่สี่นะคะหรือจะเป็นห้องครัวหรือจะดัดแปลงไปเป็นห้องนอนทำได้เช่นกันค่ะ นะคะห้องนี้ ความยาวของห้องนะคะ ห้าจุดสอง เมตรค่ะความกว้าง สี่ เมตรเต็มค่ะเพราะฉะนั้นห้องนอนเป็นห้องนอนก็กลายเป็น master bedroom เลยนี่เขาดัดแปลงขอลูกค้าขอเป็นห้องนอนเป็น master bedroom ก็จะมีห้องน้ำในตัวเสร็จสรรพนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราตามใจลูกค้าส่วนไหนที่เราสามารถที่จะจัดให้ลูกค้าได้อยู่อย่างมีความสุขต่อฟังก์ชันของชีวิตของลูกค้าเราจัดให้ค่ะ นะคะ ที่สำคัญค่ะอารมณ์นอร์ดิกและมินิมอลจะต้องมีหน้าต่างทรงกลมค่ะ หน้าต่างทรงกลมนะคะจะเป็นหน้าต่างทรงกลมบานใหญ่เลยค่ะสำหรับจะเป็นมุมที่ถ้าเป็นห้องครัวนะคะห้องนี้มุมนี้จะเป็นมุมทานเป็นตั้งโต๊ะอาหารนะคะทานอาหารไปแล้วก็ชมวิวไปติดม่านโปร่งบางๆสวยมากๆค่ะ นะคะแล้วถ้าเป็นห้องนอนก็จะกิ๊บเก๋สุดๆเลยนะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยห้อง พื้นที่ใช้สอยในบ้านนอร์ดิกนี้นะคะสรุปแล้วเนี่ยมันจะลงตัวมากๆกับคนรุ่นใหม่นะคะที่กำลังสร้างครอบครัวนะคะ พื้นที่ใช้สอยเพียงพอเลยค่ะห้องโถงใหญ่ๆกว้างๆนะคะเป็นทั้งห้องอเนกประสงค์สามารถที่จะใช้เป็นมุมทำงานมุมรับแขกตามสะดวกเลยค่ะ ห้องนอนเต็มสามห้องนอนเป็นห้องนอนใหญ่ทุกห้องนะคะห้องน้ำสองห้องเพียงพอสบายๆเลยค่ะแล้วก็มีห้องครัวที่กว้างขวางสามารถที่จะยืดยุบปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้นะคะอารมณ์นอร์ดิกแบบนี้เนี่ยจะต้องตอบโจทย์ด้วยพื้นที่กว้างๆค่ะพื้นที่สนามด้านหน้าเนี่ยนะคะแปดคูณเก้าเมตรค่ะเรียกว่าใหญ่อลังเลยนะคะปลูกต้นไม้จัดสวนตามที่เราชอบแล้วตั้งโต๊ะสนามนะคะเป็นโต๊ะม้านั่งสนามตอนเช้าๆจิบกาแฟ อากาศดีๆนะคะชีวิตมีความสุขแล้วค่ะความอบอุ่นเริ่มต้นที่ครอบครัวนะคะ และพื้นที่โรงรถนะคะก็กว้างขวางเลยค่ะจอดรถได้สองคันโรงรถกว้างห้าเมตรนะคะพื้นที่ด้านนอกนอกโรงรถก็จอดได้อีกสองคันสบายๆเลยค่ะ บ้านนอร์ดิกนะคะของโครงการกาญจน์สิริยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะ